ในเมื่อเจ้าชื่อหลิวอิงข้าขอมอบ แสงหิ่งห้อยทั่วนภาให้ ข้าอี้ฉือหลงเหยียนตลอดพันปีที่ผ่านมาไม่เคยผิดคำพูด ในเมื่อข้าจะเคียงข้างคอยดูแลเจ้า งั้นเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งแทนใจกัน
สิ่งแทนใจเหรอ ท่านจะทำอะไร เอ๊ะ หุบเขาลั่วอิงเนี่ย
ในนิยายเล่าว่า ยามเมื่อแลกเปลี่ยนสิ่งแทนใจ ต้องเลือกสถานที่ที่ราวกับฝัน ว่ามาสิ เจ้าชอบสิ่งแทนใจแบบไหน ไข่มุกราตรี อัมพันทะเลเป็นไง หรือว่า น้ำตาเงือกทะเลเหนือ
ข้าไม่อยากได้การตอบแทนบุญคุณ
คิดไม่ออกจริงๆเหรอ
หรือว่าในใจของเขา ข้ามีความแตกต่างอยู่บ้าง ท่านให้สิ่งแทนใจกับ ผู้มีบุญคุณทุกคนเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอก ข้าไม่เคยมีผู้มีบุญคุณเจ้า เป็นเพียงคนเดียว
อ๋อ
เพราะงั้นเจ้ายังคิดไม่ออกแล้วว่าอยากได้สิ่งใด
ไม่ต้องแล้วล่ะ
ในเมื่อเจ้าชื่อหลิวอิงข้าขอมอบ แสงหิ่งห้อยทั่วนภาให้
若千年的光阴轮回里，是否只为寻一真理？恍若所有月明，圆却会是阴晴，都只为了你。尘缘似一场花雨，眉目缱绻中哭泣。指尖的瞬息，谁的你一颗泪滴？
过往船的涟漪，随我心，是否只为不忘记你？恍若所有思绪，怜惜或是悲戚，都只为了你。尘缘似一场烟影，眉目缱绻中飘零，心之所及，皆属应声而起。前生今生来生，与你相遇在每一个梦里。拂袖换满天流萤，掌心微光，谁
สวยเหลือเกิน ขอบคุณท่านนะ
บรรยากาศในตอนนี้
眼中倒影？
ก็ไม่เท่าหนึ่งในหมื่นส่วนในใจข้า
回眸不舍离去，此情为你在心上停栖。下一世再与你永不分离。前生今生来生，与你相遇在每个梦里。拂袖换满天流萤，掌心微光，谁眼中倒影？
ก่อนจะแต่งงาน ข้า
回眸不舍离去，此情为你在心上停栖。这一世
ข้าจะพักผ่อนแล้ว
与你共存
ข้าเข้าใจ ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิด
这愿与你共存天。
รีบพักผ่อนเถอะ
ข้านอนแล้วนะ นี่ข้าเป็นอะไรไป ทำไมพอนึกถึงเขา ใจก็เต้นเร็วขึ้น
เมื่อนึกถึงว่าจะแต่งกับนาง ทำไมใจข้าเต้นไม่หยุดแบบนี้ พันปีพบมังกร เจ้าชอบหนังสือเล่มนี้อย่างนั้นเหรอ
นี่คือนิยายของข้า ท่านตั้งใจเอามาให้ข้าเหรอ เจ้ามังกรในนี้น่ะ รูปงามมากเลย
รูปงามเท่าข้าไหม
ย่อมไม่รูปงามเท่าท่านอยู่แล้ว เขาคนนี้สวมเกราะเช่นนี้ องอาจที่สุด
องอาจ
ท่าน แล้วยังมีชุดที่ใส่ไปร่วมงานเลี้ยงราชันด้วย
ราชัน รู้ไหมร่างเดิมข้าคืออนุชนรุ่นหลังของเทพมังกรเพลิงราชาที่แท้จริง มังกรในนิยายก็พาคนบินขึ้นไปบนฟ้า ทำไมเจ้าอ่านแล้วไม่กลัว
ในนิยายกล่าวว่า เจ้ามังกร จะปกป้องคนที่เขารัก
เจ้าเชื่อนิยายนี่ งั้นเจ้าเชื่อข้าไหม
ก็ต้อง เชื่อท่านเช่นกัน
เจ้ามังกรในนิยายปกป้องคนที่เขารัก ข้าก็จะปกป้องเจ้าเช่นกัน
ตกลง
งั้นตอนนี้เจ้ายังกลัวอยู่ไหม
เหมือนว่าตอนนี้จะไม่ได้กลัวขนาดนั้นแล้ว
ข้าจะปกป้องเจ้าตลอดไป เจ้าเชื่อข้านะ ตกลงไหม
ตกลง ตลอดไปเป็นไปได้จริงเหรอ เด็กโง่หลิวอิงเอ้ย เจ้ามังกรเพียงแต่อยากตอบแทนเท่านั้น พวกเราไม่อาจแต่งงานกันได้ ถือว่าเป็นความฝันแล้วกัน ความฝันอันแสนหวาน